สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน คุณหรือเปล่าหรือว่าแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปหรือเปล่าที่เวลาเห็นนะเมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าลูกค้าของเรานะมักจะ พูดหรือว่าตัดพ้อกับ สถานการณ์ปัจจุบันว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะเราเป็นคนขายของแล้วก็รู้สึกใจแป้วนะแล้วก็ถามตัวเองว่าออเดอร์ประจำเดือนหรือว่าออเดอร์ต่อไปของเราเราอาจจะไม่ได้แล้วก็ได้นะป้าเบญจกายก็วางใจนะวางใจว่าโอเคเราคงไม่ได้แล้วล่ะสำหรับออเดอร์สบู่ของท่านผู้ใช้นะที่โพสต์นะแล้วก็บรรยายว่าเศรษฐกิจไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะแต่บอกแล้วนะคะว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีอยู่จริงนะถ้าเกิดว่าสินค้าของเราให้ผลลัพธ์อย่างชัดเจน อย่างที่เห็นกรอบสีแดงนะน้องบอกสบู่เหมือนเดิมนะแล้วก็กรอบสีน้ำเงินบอกว่าหมดตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้หรือว่าใช้เพลินนะน้องบอกว่าใช้เพลินจะลืมไปว่าสบู่หมดแล้ว เห็นไหมคะว่าเมื่อไหร่ที่สินค้าของเรามีผลลัพธ์ชัดเจน เศรษฐกิจไม่เกี่ยวจริงๆค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกับป้าเบญจกายใหม่นะคะขอบพระคุณที่ฟังจนจบค่ะบ๊ายบายค่ะ